ไม่คือวันนั้นอยู่บ้านพี่มด
กูก็งงมันเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นสักพักกูเอ๊ะอีนี่ไปเลยหน้าซึมๆสักพักกูไม่ได้ดูอะ นั่งร้องไห้ ผู้หญิงบอกเลิก
อุ้ย
ผมเล่าดีกว่า
เปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนแล้ว
ไม่ผู้หญิงบอกเลิกทั้งคู่เลิกทั้งคู่วันนั้นอยู่บ้านพี่มด
เพราะสาเหตุ
ก็หลายอย่างแบบว่าเหมือนแบบเราก็ใจร้อนด้วยแล้วเขาก็ใจร้อนแล้วก็พอเสร็จปุ๊บอ่ะเราก็บอกเลิกประมาณเที่ยงคืนที่บ้านพี่มด
เที่ยงคืน
เธอบอกเขา
แล้วปรากฏ ใช่ใช่ใช่
มั่นถ้าเขาออกมาว่าเขาบอกเลิกเธอทำไง
จริงๆมันเป็นคนบอกเขา
จริงๆนี่เล่าแบบไม่ตอแหลเลยไอ้ใบหม่อนลงใบหม่อนลงเสร็จปุ๊บแล้วสักพักหนึ่งผมก็มองว่าแบบเฮ้ยมันไม่ดีลบดีกว่าแบบมันดูไม่โอเคเพราะว่าถ้าความเป็นจริงอ่ะผมอ่ะบอกเลิกเพื่อให้เขาแบบพยายาม
หรอ
ให้ง้อ
ปรับ เข้าหากันแล้วก็แบบผมก็ปรับอะไรเงี้ยปรากฏเขาก็เลิกจริงผมก็ร้องไห้เลยเพราะเขาเลิกจริง
ร้องไห้เถอะ
ก็เลยแบบให้เขาลบพอ
การบอกเลิกคือวิธีการแก้ปัญหา
ไม่พอเรามอง
สำหรับไอ้แจ็ค
สำหรับผมไง
นางแชร์ก่อนไง
แล้ว พอเสร็จปุ๊บผมก็เลย ไม่ได้คิดว่าคนจะแคปทันปรากฏเพจเจ๊มอยเอาไปลงไม่แน่ใจว่าตอนกี่โมงเที่ยงหรืออะไรเงี้ย
แป๊บเดียวเอง
พอลงเที่ยงปุ๊บ ทีนี้ก็ที่อื่นก็ลงเต็มเลยพอลงเสร็จปุ๊บผมก็บอกไอ้หม่อนเนี่ยเนี่ยเราโพสต์นะก็ลองอธิบายไปว่ายังไงอะไรเงี้ยเราก็ขอโทษอะไรกันแล้วก็เลยมาโพสต์ดีกันตอนบ่ายสี่ คนก็เลยตีว่า
3 ชั่วโมง
มึงเลิก เลิกกัน
แพทณปภา6แจ็คแฟนฉัน
ทำงานจะ
ไม่
สาม
ติด
ถึงแป๊บเดียว
ไม่สามไม่ถึงผมดีกันตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนแล้ว
โทรตามกันคืนนั้นหายตัวไปเดินอยู่ข้างนอกเนี่ยโทรตามอีแจ็คอยู่ไหนอยู่ลาดพร้าวหรือเปล่าหาตัวกันให้ควัน
กูตามหามันกูต้องเป็นอะไรบ้างมึง
วิดีโอคอลหากันน่ะคืนนั้นน่ะ
เออแล้วอยู่ไหนแล้วอยู่ไหน
อยู่บ้านใบหม่อน ดีกันที่บ้าน
ไม่เคลียร์กันแล้วก็ปรับนิสัยใจคออะไรเงี้ย
อ๋อปรับทัศนคตินิดนึง
จบ มึงก็มีสติหน่อยไม่ใช่ลงกันไปดังรักเลิกเลิกเพิ่งมั่นเมื่อวันก่อนอีนิกกี้เสียค่าตั๋ว
ใช่ อันเนี้ยถือ
เราก็โตๆกันแล้วอะแจ็คจะมาลงอะไรอย่างนั้นไม่ได้ป่ะ
ไปดอกเลิกอีกแล้ว
อ่ะ
อีนับสอน
ขอโทษ
หนักก่อน 3 วันนะ3
ไม่
วัน